ได้ทยอยขึ้นมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จากเมื่อกี้มีแค่เราคนเดียวเนาะก็คือหนึ่งคนนะคะ ตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็น สี่สิบเก้า คนกันแล้วค่ะ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้เราจะพามาเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดใน TikTok กันค่ะ วิธีการเข้าเว็บไซต์ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ เมื่อเข้ามาสู่เว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ที เอช กันแล้วค่ะสำหรับใครนะคะที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถคลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้ไปได้เลยนะคะ และใครค่ะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้ค่ะ เข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะ ขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ง่ายมากๆเลยนะคะกรอกข้อมูลตามนี้เลยค่ะ ชื่อผู้ใช้อีเมล ชื่อจริงนามสกุลรหัสผ่าน แล้วก็อย่าลืมติ๊กข้างล่างตรงนี้ด้วยนะคะ ข้อมูลสามารถใส่เป็นข้อมูลอะไรก็ได้ค่ะ ก็ไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะ หรือสมัครผ่าน Gmail นะคะ ก็สามารถคลิกข้างล่างตรงนี้ค่ะ แล้วก็สมัครผ่าน Gmail ไปได้เลยนะคะ เนื่องจากเราค่ะเป็นสมาชิกอยู่แล้ว เราก็จะขออนุญาตกลับออกไปค่ะ แล้วก็คลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ นี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะ เราจะเลือกแพลตฟอร์มข้างบนตรงนี้กันก่อนนะคะ วันนี้ก็จะเลือกเป็น TikTok ค่ะ แล้วก็มาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้ค่ะ เราก็จะเลื่อนลงมานะคะ แล้วก็เลือกเป็นเพิ่มคนดูไลฟ์สตรีมสดค่ะ บริการตรงนี้ค่ะ สามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้นะคะ ที่เราต้องการได้เลยนะ อ่านดูได้เลยนะคะ ต้องการแบบไหนก็สามารถเลือกกันไปได้เลยค่ะ หรือว่าจะเลือกตามเราเป็นอันแรกตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาค่ะ ตรงลิงก์ตรงนี้ค่ะ เราก็จะไปที่หน้า TikTok ของเราค่ะ เปิดไลฟ์สดของเราขึ้นมาเลยนะคะ แล้วกดคัดลอกลิงก์ด้านบนตรงนี้ค่ะ นำมาใส่แท็บเลย แล้วก็ใส่ปริมาณวันนี้ก็จะเพิ่ม หนึ่งร้อย คนค่ะ ข้างล่างนะคะก็จะเป็นเวลาค่ะ แล้วก็เป็นค่าบริการทั้งหมดเนาะ อยู่ที่ห้ากว่าบาทเองนะคะ ก็ถูกมากๆเลยนะ แล้วกดสั่งซื้อตรงนี้เลย เมื่อขึ้นแท็บสีเขียวแบบนี้นะคะ แสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ และสำหรับบริการอื่นเพิ่มเติมหรือว่าจำนวนเงินไม่พอเนาะสำหรับผู้ใช้ใหม่นะคะ ก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้เลยนะ มาที่เมนูเติมเงินตรงนี้ค่ะ ช่องทางการเติมเงินค่ะจะมีทั้งหมด สี่ ช่องทางตรงนี้ด้วยกันนะคะ ช่องทางแรกค่ะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารค่ะ ก็เติมขั้นต่ำหนึ่งบาทค่ะ สูงสุดไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อครั้ง มาเติม หนึ่งพัน บาทขึ้นไปก็รับโบนัสเพิ่มอีก สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้เลยค่ะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้ค่ะ สามารถสแกนจ่ายตรงนี้ไปได้เลยนะคะ ช่องทางต่อไปค่ะเป็นการโอนเงินแบบแนบสลิปทุกธนาคารค่ะ แล้วก็สามารถคลิกคัดลอกเลขบัญชีตรงนี้ค่ะ แล้วก็ดำเนินการในแอปธนาคารของเราจนเสร็จสิ้นเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะก็นำสลิปของเรามาใส่ข้างใต้ตรงนี้ แล้วก็กดยืนยันด้านล่างตรงนี้ค่ะ อันต่อไปค่ะจะเป็นชิวเพย์นะคะ ก็เติมขั้นต่ำ ยี่สิบ บาทค่ะ สูงสุดไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อครั้ง มาเติม ห้าพัน บาทขึ้นไปก็รับโบนัสเพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะเราก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้เหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็มาเลือกวิธีการจ่ายของเราได้เลยนะ อยากสแกนจ่ายหรือผ่าน True Money Wallet หรือแอปธนาคารต่างๆก็มีตามนี้นะคะ แล้วก็มีตู้บุญเติมด้วยค่ะ อันต่อไปค่ะ อันสุดท้ายค่ะ ก็จะเป็นคริปโตค่ะ เป็นการโอนเงินผ่านต่างประเทศเนาะ เราก็สามารถอ่านคำแนะนำด้านล่างตรงนี้นะคะ แล้วก็ดำเนินการตามไปได้เลยค่ะ ส่วนขวามือตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเราทั้งหมดนั่นเองนะคะ ไปดูเมนูต่อไปกันค่ะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ เลขข้างหน้าตรงนี้ค่ะจะเป็นเลขรหัสออเดอร์ของเรานะคะ แล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดค่ะ ที่เราทำการสั่งซื้อไปเนาะทางด้านขวามือตรงนี้ก็จะเป็นสถานะนะคะออเดอร์ของเราค่ะที่ทำการสั่งซื้อไปเมื่อสักครู่นี้เนาะก็กำลังดำเนินการอยู่นั่นเองนะสำหรับใครนะคะที่เข้ามาใช้งานก็อาจจะมีปัญหาเล็กน้อยเนาะเกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าหรือยังไงนะคะ ก็สามารถติดต่อแอดมินได้ตามนี้เลยค่ะ เราก็จะกลับไปที่คำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างเลยค่ะ ก็จะมีอยู่ทั้งหมดสองช่องทางตรงนี้ด้วยกันค่ะ ช่องทางแรกค่ะก็จะเป็นตัวช่วยเหลือค่ะ ช่องทางที่สองก็จะเป็นแอดไลน์ค่ะ สามารถคลิกแอดไลน์ตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะพิมพ์คำว่า แอท เค เอ็ม เอ็ม ที เอช ก็ได้ค่ะ ส่วนตัวช่วยเหลือค่ะก็จะอยู่ทางด้านนี้ค่ะ เราก็จะมาเลือกคำสั่งซื้อนะคะ แล้วก็ใส่เลขรหัสออเดอร์ข้างหน้าเมื่อกี้ลงไปค่ะ แจ้งปัญหาอะไรเนาะ แล้วก็ใส่ข้อความนะคะ หรือต้องการใส่รูปภาพก็สามารถคลิก Attach File ตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วกดส่งตัวด้านล่างตรงนี้นะคะ เมนูต่อไปค่ะจะเป็นการแนะนำเพื่อนค่ะ แล้วก็สามารถคลิกคัดลอกลิงก์ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ส่งให้เพื่อนของเราไปได้เลยนะคะ หากเพื่อนของเราสนใจแล้วก็ได้คลิกเข้ามาใช้บริการเนาะ เราก็จะรับอัตราคอมมิชชั่นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ ก็เยอะอยู่นะ ค่ะ แล้วก็จะกลับไปดูที่ TikTok ของเรากันนะคะ ไปดูยอดคนดูไลฟ์สดเนาะ ก็ได้ทยอยขึ้นมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จากเมื่อกี้มีแค่เราคนเดียวเนาะ ก็คือหนึ่งคนนะคะ ตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็น สี่สิบเก้า คนกันแล้วค่ะ ก็ดำเนินการให้เราไวมากๆเลยเนาะ แค่แป๊บเดียวเองนะคะ เขาก็ทยอยขึ้นมาให้แล้วนะ ก็เป็น ห้าสิบห้า คนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเขาก็จะทยอยขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะคะ จนยอดที่เราเพิ่มไปเนาะ ขึ้นมาจนครบเลยนะคะ แต่ก็ใช้เวลาสักกันสักครู่ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ที เอช ค่ะ เป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยนะ ลองเข้ามาใช้ ลองเข้ามาศึกษาดูได้ค่ะ สำหรับวันนี้ใครสนใจ เราได้แปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วนะ ก็สามารถคลิกเข้ามาใช้บริการกันได้เลยนะคะ หากวันนี้พูดผิดประการใดไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ